สำหรับใครที่จะมาหาช่างประสารนะครับถ้าเรามาจากเส้นกันทรลักษ์หรือว่ามาจากอำเภอเดชเข้าเส้นน้ำขุ่น นะครับเราขับรถมาเลยโรงพยาบาล ก่อนจะถึงอำเภอ เราก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงมาเรื่อยๆ ตัวนี้คือกำลังจะเข้าอำเภอน้ำยืนแล้วนะครับ อ่าจริงๆก็เข้าแล้วล่ะครับ ตอนนี้คือจะเป็นอ่าข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือนะครับ เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับแล้วเขาก็ เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับขับตรงมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวอำเภอนะครับที่มีคนเขาขายของกันเยอะๆนะครับทุกคนเราตรงมาเลยอย่างเดียวครับ อันนี้คือใครมาจากเส้นกันทรลักษ์นะครับ เราขับตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงอย่างเดียวนะครับ ผ่านหน้าอำเภอเลยนะครับ ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆ อ่าด้านหน้าขวามือก็จะเป็นโตโยต้าดีเยี่ยมนะครับ เราก็ขับตรงอย่างเดียวครับทุกคน ขับตรงอย่างเดียว เราขับไปสักพักหนึ่งมันก็จะถึงสามแยกนะครับก็ให้เราตรงไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายมันก็จะไปอำเภอเดชอุดมนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับเราจะมาเส้นอำเภอนาจรวยนะ ตรงอย่างเดียวนะครับถ้าเรามาจากเส้นกันทรลักษ์เราก็จะมาเจอสามแยกไฟแดงก็ให้ตรงไปถ้าใครมาจากอำเภอเดชอุดมก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปเส้น อ่าอำเภอนาจรวยนะครับ พอเราตรงมานะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบิ๊กซีอำเภอน้ำยืนนะครับเห็นไหมนะครับ เราขับตรงอย่างเดียวครับออกจากบิ๊กซีไป ข้ามสะพาน ไปมันก็จะเป็นบ้านนาสามัคคีนะครับ ร้านช่างประสานก็จะอยู่จากห่างตัวอำเภอไปประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนาสามัคคีนะครับ บ้านนาสามัคคีนะครับเขตนี้ตรงนี้ เราก็ขับตรงไปอย่างเดียวครับ ขับตรงอย่างเดียว แต่ก็อย่าลืมเข้าโค้งนะครับทุกคน <laughs> ทางโค้งนะ <laughs> ถ้าตรงอย่างเดียวเข้าบ้านเลยนะ พอเราออกจากบ้านนาสามัคคี ไปประมาณสัก สามกิโลนะทุกคนประมาณสัก สองถึงสาม กิโล ฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีรักไทยนะทุกคน อันนี้คือเราออกจากบ้านนาสามัคคีแล้วนะครับ แยกนี้ก็จะเป็นโรงโม่หินนะครับเลี้ยวซ้ายโรงโม่หินหินหนึ่งนะครับ สักอีกประมาณ สี่ร้อยเมตรก็จะเป็น วิทยาลัย เทคโนโลยีรักไทยนะครับ วิทยาลัยก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ขับตรงไป พอเราขับตรงไปนะครับ ฝั่งทางขวามันก็จะเป็นเทศบาลตำบลศรีวิเชียรนะคน อันนี้ภาพไม่ค่อยชัดเลย มันสั่นนะครับ เลยเทศบาลตำบลศรีวิเชียรไปก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเขตบ้านคำขานะครับ เขตบ้านคำขา อ่า เราตรงไปนะครับ ข้ามสะพานไปใกล้จะถึงนะครับ ถึงสะพานห้วยป่งนี่สะพานห้วยป่งนะครับ ข้างซ้ายจะเป็นปั๊มแก๊สพีทีนะครับ อ่า ร้านช่างประสานก็จะอยู่ขวามือนะครับ ให้สังเกตป้ายยินดีต้อนรับนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็เลี้ยวขวานะทุกคน เลี้ยวขวามา อ่า เลี้ยวลงมา ครับ ก็จะถึงร้านพอดีครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครอยากเอารถมาซ่อมก็สามารถติดต่อ ได้ในเพจช่างประสานนะครับ สวัสดีครับ